ลมหายใจมันไม่เคยเหือด เงินตรามันก็ไม่เคยเหือด ทำไมมันไม่เคยเหือด มันมาทันเวลาเสมอ คนไม่ค่อยดู ไม่ค่อยมองตัวของพวกนี้ มนุษย์ มนุษย์ ด้วยกันไม่ค่อยมองตรงนี้จะลืมตรงนี้ไป แล้วก็จะทุรนทุรายร้อนรน ว่า เดี๋ยวมันจะไม่ทัน เดี๋ยวมันจะ ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมี เอาแอลก็ไม่ค่อยชอบพูดนะไอ้ที่ก็ปัญหาปัญหาคือเราหรืออะไร คือชอบพูดอะไรกันชีวิตคุณจะเป็นแบบนั้น แอลมาเนี่ยย้ำเตือนความรู้ของคุณนั่นแหละไม่ใช่คุณไม่รู้คุณ รู้ทุกอย่าง ลงมา รู้ทุกอย่างรู้กันทุกสิ่งแต่ จะบอกว่า ไม่ใช่ไม่เข้าหูนะเข้า เข้าหูเข้าหัวแต่ แล้วจะบอกว่า มันเป็นความเคยชิน ซึ่ง อะไรที่มันไม่ฟื้นตัวตน เป็นความเคยชินด่านลบๆมัน ถ้า เดี๋ยว อ่ะ แล้วจะสื่อสารเป็นภาษาง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะ แล้วไม่ต้องตีความหมายตีคำกัน เอาไปตรงๆ ความขาด ปัญหาที่มันสุมมารุมมาตุ่ม ที่ชอบพูดกันชอบเจรจากันชอบ ลำบากกันชอบ อดสู้กันชอบ มีความรู้สึกมันอยากแค้นแรงแค้น ปัญหาเยอะ อยากเหลือเกิน อยาก ทำได้ยาก มาอยาก หาอยาก ลำบากกายลำบากใจ มีแต่ ปัญหารุมเร้าในจิต เมื่อมีแต่ปัญหารุมเร้าในจิตจิตมันก็จะมีแต่ปัญหาเพราะอะไรสิ่งใดที่คุณโฟกัสคุณจะได้สิ่งนั้นคุณโฟกัสปัญหาคุณก็จะได้ปัญหา คุณโฟกัสปาความอยากคุณก็จะได้ความอยาก คุณโฟกัส ความร้อน ความขาดแคลน ความ อัตคัด ชีวิตคุณจะเป็นแบบนั้น ล้านเปอร์เซ็นต์ ทำไมแอลถึงพูดเรื่องเงินแล้วให้ไหลมองดูตนไหลมองดูลมหายใจของเราอันดับแรก เพราะอะไรจ๊ะเพราะว่าลมหายใจไม่เคยเหือด